ทุกคนคิดว่าตำรวจสอบสวนกลาง CB จับจริงจังหรือจับจิงโจ้ครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ สืบเนื่องจากตำรวจสอบสวนกลาง CB โดยบก.ปทศนะครับได้รับแจ้งจากพี่น้องประชาชนว่าให้ตรวจสอบชายชาวต่างชาตินะครับที่มีการครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครองโดยที่ไม่รับอนุญาต ต่อมาทางตำรวจสอบสวนกลาง CB นะครับร่วมกับตรวจคนเข้าเมืองและเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติ เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายนะครับในพื้นที่อำเภอลาดขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผลการตรวจสอบพบว่ามีนายฟรานซิสโกนะครับสัญชาติสเปนเป็นเจ้าของสัตว์ทั้งหมดครับ นอกจากนี้นะครับยังพบว่าพื้นที่ดังกล่าวมีการแอบลักลอบเปิดฟาร์มเลี้ยงและฟาร์มเพาะพันธุ์สัตว์นะครับทั้งไทยและต่างประเทศจำนวนหลายชนิดโดยที่ไม่รับอนุญาตตามกฎหมายครับโดยพบว่าในจำนวนสัตว์ดังกล่าวนะครับมีนากเล็บสั้นและงูหลามปากเป็ดซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองรวมอยู่ด้วยครับจึงทำการจับกุมผู้ต้องหานะครับนำส่งสภ.เลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับส่วนสัตว์ป่าของกลางนะครับได้ทำการส่งมอบให้กับส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์ที่3นะครับหรือว่าบ้านโป่งรับไปดูแลตามขั้นตอนต่อไปครับตำรวจสอบสวนกลาง CB นะครับขอเตือนภัยพี่น้องประชาชนนะครับว่าการลักลอบเลี้ยงสัตว์ป่าคุ้มครองสัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าควบคุมโดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับย่อมมีความผิดตามกฎหมายโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับด้วยความปรารถนาดีจากตำรวจสอบสวนกลาง CIB ครับ